Omsin Dad Channel
วันนี้เราอยู่วัด
ถ้ำคีคีรีธรรม
คีรีธรรม
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี อยู่ภายภาย ข้างหน้าภายหน้าของถ้ำ ภายหน้าของวัด ดูสิมีพญานาค สวยมากพญานาค เลื้อยลงมาจากภูเขามีพญานาคองค์ขาวออมเขาให้ถอดรองเท้าอ่ะ
อะ
เขาเขียนบอกให้ถอดรองเท้านี่ไง ให้ถอดรองเท้า เขาบอกให้ถอดรองเท้า
แล้ว
แป๊บเดียว ดูพญานาคองค์ดำสีดำ โอ้พระเจ้า โอ้ร้อนตีนลูกไปดีกว่า โคตรร้อนเลย ไปลูกไปไปรองเท้าดีกว่า
รถตี
โอ้ย ว้า มีพญานาคองค์ดำพญานาคองค์ขาว
ขึ้นไปเถอะขึ้นไปเถอะดูป้ายดินั่นน่ะมันร้อนตีน
อันอันอันนี้ยังไม่ได้ทางเขาทำ พญานาคหลากหลายมากเลยสวยนะ
โอ้
แต่องค์นี้สวยมากเลย
ร้อนตีน
พญานาคมรกตดูดิ พญานาคทองพ่อพาไปดู พ่อพาไปดูพ่อพาไปดู เท้า
คันตุ
ปุตะเท้าชัชชาปุตะอะไรพ่ออ่าน พญานาคทองนี่ไง พญานาคองค์ดำ
องค์ดำ
นี่ไงองค์สีดำ
ความเชื่อของคนโบราณเนาะ
คนโบราณใช่ พญานาคคือ นี่ไง ขึ้นไปไม่ได้ร้อนมากเลยโอ้ร้อนมหาปลัยเลย มีคนนั่งอยู่ใต้โต๊ะด้วย
เราอยู่เตะโต๊ะ
นี่พญานาคองค์สีดำเลื้อยมาจากภูเขา ตัวเลื้อยจากภูเขา
ตอนสมัยเก่าอะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นตัวปะ สมัยเก่าเขาทำใช่น่าจะทำนานแล้วเพราะว่า นี่มีเท้าเท้าเวสสุวรรณเท้ายักษ์ด้วยนี่ กับบทเก่าบทสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวไปเข้าถ้ำกัน วัดถ้ำ
ขึ้นเลย
คีรีธรรมคีรีธรรม
ร้อน
ไปค่อยๆอ๋อ
โอ้ โอเคได้ใช้แล้วครับ
ออมสินมา
วันนี้เราได้ขึ้นเขานะ
ปึกเต็มเลยไม่ใช่ขึ้นเขาขึ้นถ้ำ ถ้ำคีรีธรรม
โอ้ยขึ้นแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
วัดถ้ำคีรีธรรม ตายกู
ดูน้ำไม่เสียอะไร
ขึ้นไปเลยอย่าไหลลงก็พอ
มาแล้วแหละลูกดาวขึ้นมา
เก่งมาก
แข็งแรงเลยนะมันตามมันนี่ไงแข็งแรงเลยนะ
ไป สามร้อยเมตร
พ่อ มามา
อ่ะไปคนเก่ง
เออ เนี่ยสามร้อยเมตรเนี่ยนะถึงแล้ว
ให้ขึ้นเป็นรอบ เป็นชุด ชุดละเกือบยี่สิบคน รอลงมาก็ขึ้นไปใหม่ โอเค
พระพี่เราพี่ไหว้พระก่อนนะครับ
นี่ไกด์เรา
พี่ไหว้พระด้านหน้าก่อนนะครับ
อ่า ขึ้นมาสัก ห้าสิบเมตร เขาให้ไหว้หลวงปู่ทวด นี่หลวงปู่ทวด เดี๋ยวเราขึ้นกันต่อ นี่ไกด์เรา ต้องขึ้นทางนี้นี่ ตอนแรกสบายนะ ทางนี้จะลำบากหน่อย
มีต้นอะไรด้วย
มันไม่มีน้ำเลอะขนาดนั้นหรอกไป
ไม่ใช่ต้นแคคตัสไหมเนี่ย
ไปต่อแคคตัสใช่แคคตัส
ไปเถอะไป
แคคตัส ดูทางเหอะสะดุดหินเจ็บ ไป
บิน
ระวังมือ อุ้ยเกือบตก
กูก็บินไปก็ได้
ทางขึ้นทางขึ้น
โอ้
เออเออมันต้องอย่างนี้เออเออมันต้องอย่างนี้แหละดู ทรหดมากทางขึ้น
ทางโคตรหวาน
กิ้งกือ กิ้งกือเสียชีวิตไปแล้ว มีหินเป็นอุปสรรค
ไหนเนี่ย
เออโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนามในรองเท้ามัน มาทำ ไม่มีหลงทำอย่างดี
หมามันนำหน้าไป
แปดนาที ไปต่อ หมดลงเขา นี่มันเขาลูกเล็ก หมดลงเขาก็ไปต่อทางสบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะล้มแน่ กิ้งกืออีกแล้ว ลงเขาอีกลูก
มาดูเลยดิวิ่งมา
ย้อน ถึงแล้ว โอ้โหได้กินไหม อืม
ออมสินลูก
โอ้โห
มืดเนาะ
สุดยอด
ขอไฟหน่อยพี่
ใครที่ยังไม่รู้นะครับ เวลาลงเข้าไปในถ้ำห้ามหยิบสิ่งของในถ้ำออกมานะครับ
โอเค
กลับทางเดิมนะพี่ก่อน
ไฟหน่อย
ครับ
ก่อนออกจากถ้ำให้สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ
ทางกระดิ่ง กระดิ่งอยู่ไหน
บางคนเปิด
ขอไฟด้วย
อ๋ออ๋อกระดิ่งอยู่ในถ้ำ
ขอไฟหน่อย
หมดยังครับ
ไฟหน่อย
บางคนมาเปิด
โอ้
ในถ้ำเย็นมากเลย สิ
พ่อใช้ไฟฉายดิ
ถ้ำ พ่อไม่มีพ่อขี้เกียจถือพ่อถือโทรศัพท์แบบ ถ้ำคีรี
วันนี้เอาไฟฉายมา
ถ้ำคีรีธรรม อันนี้ก็ไม่มีใครให้คนอื่นถือ รุ่นไปถามพี่เขาตรงนี้หินลื่นตรงนี้ดินลื่น ดินสไลด์ เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้มันเป็นดินลื่น ในถ้ำมืดมากนะกลิ่น ถ้ำหอมมากเลย กลิ่นถ้ำหอมมากเลย ใช่
ได้เบรก
หินหินใหญ่หินใหญ่
ตรงนั้นอ๋อ เออไป
ดูดูทำ
ไปอยู่อย่าไปอยู่ตรงนั้นมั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 นแห้ง
จับน้องดีๆนะ
เออเหยียบตรงที่มันดินหน่อย
หมาลงไปก่อน
ไอ้แดงมันนำทางอ่ะ มันมันเหมือน
นี่ลงนี้ได้ลงนี้ได้
ลงสิลงสิ
นี่นะเดินนะเดินตามฉันนี่
ลงสิโอ้โห สุดยอด adventure
โอ้ ผมไม่น่าหลงเลย
ยังเข้าไปอีกนะ
ออมถ้าเวลาลื่นอ่ะให้ย่อลง
อันนี้จับนะอ่ะแต่พ่อปล่อยแล้วนะ คนสมัยโบราณเขามาอยู่ในถ้ำกัน มันเป็นที่หลบฝนที่หลบสภาพอากาศได้ดีมากเลย นี่ผู้นำทาง เหลือสิบห้าทีต้องดูพื้นเลยนะจะดูแต่ ข้างหน้า ก็มืดนิดนึงอ่ะ ถ้าเกิดไม่มีไฟก็โอ้โหดูดิ นี่เข้าไปมีรูอะไรอีกแต่ว่าเขาไม่เข้า ภายในถ้ำเนี่ยโอ้โห กว้างมากเลยนะไม่สามารถบรรยายได้ ดูสิ ระวังตกด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา ระวังลื่นนะ โอ้ดูดิดูดิดูเขา <coughs> ขอไปนี่มีปู่ด้วย ไกด์หลายไกด์เขาส่อง มีพ่อปู่ มีพ่อปู่ด้วย ดูผนังถ้ำโอ้ยค้างคาว พระเจ้าดูสิ มีค้างคาวนอนด้วยแบทแมน มืดแบบมองไม่เห็นเลยอะถ้าเกิดไม่มีไฟฉายดิ
พ่อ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 
รากต้นไม้รากต้นไม้รากต้นไม้
ส่องไฟฉายให้หน่อย
พอไม่มีไฟ นี่ชาดูรากต้นไม้ดิโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ต้องถือฉันถือ
สองสอง
โคตรสวยเลย
รากต้นไม้
มาตามน้ำลากยาวเพราะว่า
นะ
มีมีน้ำ ไหลลงมา แค่นี้แหละครับถ้ำเข้ามาประมาณ
วงวงปล่อยให้นี้มันจมมา
นิดเดียว แค่นี้แหละเข้าออกทางเดียวนะครับ นี่ไงอ๋อมีเหมือนเหมือนพ่อปู่นั่ง เขาว่าเหมือนพ่อปู่นั่ง เฮ้ยสวย ดูสิมีรูถ้ามีรูเต็มไปหมดตามไฟฉายที่ส่องดูดิ อ๋อพ่อปู่ครับมีพ่อปู่ด้วย
พระมหาจักรพรรดิปางหน้าปกนะครับพระองค์นี้นะครับ
พญานาคสวยจัง ทำ เป็นลูกแก้วเลย
วันที่หนึ่งกรกฎาคม เวลาเก้าโมงสามสิบเก้า ที่หนึ่งมกราคม หนึ่งมกราคมเวลาเก้า
มีอีกเหรอ
อ่า อย่าเดินไปก่อนรอฉัน
ดูประชาชน
ตรงนี้ครับใครอยากเปิดทรัพย์ให้มวลมวลมวลแบงค์แล้วก็มาเสียบไว้นะครับตรงนี้นะครับ
ดู ดูสิทางเข้า
เสียบไว้ที่นี่เลย
สุดยอด
ระวังข้างหลังพ่อนะ
ครับพี่อันนี้เสร็จแล้วตามผมมาทางนี้นะครับ
ออมเดี๋ยวดูออมดู
พี่จะเดินอ้อมลงทางนู้นนะครับ
โอ้โหมืดหมดเลยไฟไปหมดแล้วนิชาขอไฟหน่อย
เดินอ้อมลงทางนู้น
ดูดิโอ้โหมันฟอสซิลเลย บอกว่าบอกว่าเหมือนฟันปูดูดิมันมันกากเพชร
อ๋อเป็นรอยๆไง
เออมันฟันเลยแต่ว่ามันคือน่าจะเป็นฟอสซิลไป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 
ครับพี่เดินอ้อมลงทางนู้นครับ
เป็นเหล็กเอ้ยไม่ใช่เป็นเหล็ก
เข้ามาในสุดเข้ามาในสุดของถ้ำเออเออเป็นแบบ
เป็นหินเป็นเกล็ดอ่ะ
ที่ตรงนี้
นี่
หินหินทรายหินทราย
เราจะเห็น
ตรงนี้ชี้ตรงนี้
พญานาคพญานาคเจ็ดเสียนนะครับ
นี่ เอาดูเรา
ดีแบบมาได้ครับพี่จ๊
ไหน
พี่เห็นว่าตรงกลางมีหน้าคุณ นะ เห็นไหมตรงกลางมีหน้าคุณ
อันนี้คือภายในถ้ำอยู่นะ
แล้วตรงนี้จะเป็นตาตรงนี้จะเป็น
ถ้ำคีรีธรรม
นี่ไงอันอันนั้นคือเขาแบบเหล็กไหลมา
ตา ตรงนี้ก็เป็นตาพี่
ไหน
จมูกปาก
อืม
เงาเงาอ่ะ
ดำกับขาวนะครับ
ไม่ต้องไปไปไหน
ว่ามันจะมาตีกันทำไม
ตรงนี้บางคน
ไปไหน
เขาไม่หยุด
เป็นเลขนะครับ คุณเห็นคุณเห็นอะไรไหมครับ เห็นแล้ว
พื้นไม่ลื่นนะเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเป็น เหมือนดินเหนียวอะ
เลขที่ออกหนึ่งศูนย์
เหมือนดินเหนียว
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่เดินมาเลยครับ
สุดแล้วพระเจ้าสุดแล้ว
เอาพี่ เหยียบนิดนึง
นี่
ตรงนี้เราเห็นหน้าปู่ฤาษีแล้ว
ภายในถ้ำ เหมือนรอยฝ่ามือเนี่ย
ที่ตรงนี้จะเป็นหน้าปู่ฤาษีนะคะ ที่ข้างล่างนี้ ตรงนี้ เขาไม่ไม่ใช่พี่ไฟมันมีหลายดวง ตรงนี้เป็นหน้าปู่ฤาษีนะครับ
ดูรอยฝ่ามือ
ก็มองรูปตัวเองหน่อยนะ
ดู
พี่ครับตรงนี้เป็นหน้าปู่ฤาษีนะพี่เนี่ยผมให้ดูตรงนี้แต่เขาไปดูกันตรงนู้น
มืดมากเลย
แล้วเขาเห็นศูนย์สามแล้วไปแทงหวยแล้วเขาก็ถูกนะ เขาไปดูกันตรงนี้
อ๋อ
ผมบอกให้ดูตรงนี้เขาไปดูกันตรงนู้น ครับพี่เดี๋ยวหันกลับหลังทางนี้นะครับทางนี้นะพี่
อ๋อ
พี่ขยับแล้วมานั่งตรงนี้ พี่คนอื่นไม่ต้องนั่งนะครับพี่ยืนนะพี่คนอื่นต้องนั่ง ข้างในนี้จะข้างในนี้จะเป็นทางเข้าออกของปู่กับย่านะครับ ตรงนี้สามารถสัมผัสได้ได้ครับถ่ายรูปได้นะครับ
อันนี้เป็นรอยใช่ไหมครับเนี่ย
เรียก เป็นรอยเหมือนมีคน
ไม่ได้มีคน
เขาออกทุกวินาที
สีฟ้า
ทุกเวลาพี่
เอาไปวาง
พี่มีใครเคยดูเห็นอาจารย์โนเล่ไหมครับ
เลยเมื่อเช้าเพิ่งดูมา
ตอนที่อาจารย์โนเล่มาถ่ายพี่ตรงนี้ยังไม่มีนะ
แล้วก็ของ
ลาก่อนถ้ำ คีรีธรรม วัดถ้ำคีรีธรรม เออ
เหมือนถ้ำที่เขามาถ่ายหนังแล้วนะ
ดู ดูความลึกของถ้ำ
แต่แสงสวยนะ
ใช่เหมือนเหมือนไม่ค่อยลึกแต่แต่ว่ากล้องมันไม่ลึกแต่ว่ามองจริง ต้องสั่นกระดิ่งก่อนออกด้วย
เฮ้ยวันนั้นเราไปวัดอะไรนะที่ตรงปากท่อ
ค้างคาว ไปดีๆไปดีๆไปดีๆเสียงค้างคาวด้วย มันจากทางไหนก็ไม่รู้ ดูสิดูสิ ให้สั่นกระดิ่งออกไกด์บอกให้สั่นกระดิ่งด้วยนะเวลาออก มันบอกปู่ว่าออกแล้วนะ บ๊ายบาย See you again tomorrow goodbye เหนื่อยใช่เล่นเลยนะเนี่ย โอ เคในที่สุดแล้วก็ออกกันแล้ว สวยจังอะไร อะไรอ่ะ
หินเป็นที่
อ๋อ หินเป็น
เขย่ากระดิ่งนะ
สวยจัง นี่กระดิ่ง
ค่อยๆเดิน
บายบายถ้ำคีรีธรรม เดี๋ยวพบกันนะครับ
คนนั้น